สวัสดีค่ะ โอ้ ควันออกปาก โอ้โฮ อ้าว แดด บ่เห็นฮอดคนบัดนี้ โอ๊ย หาร่มก่อน โอ้ ควันออก
พูดเรื่อยตรงนั้นออกไหม
ฮะ
รื้อตรงนั้นออกไหมเดี๋ยวพี่จะตัดหญ้าให้หน่อย
รื้อตรงไหน
ตรงข้างๆบ้านร้านเจ้า
เอามาตัดแม่ รื้ออะไรมันไม่มีอะไร <chuckles>
อะไรรื้อออกไหม
No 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 รื้ออะไร หาอะไรทำเคลียร์ข้างร้านก่อนนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่าน
จะไปตัดตรงหน้าออฟฟิศ ตามหน้าออฟฟิศ หญ้ามันยาว จะได้ดูดีสะอาดสะอ้าน ใครมาใครไป โอ่งเอิงเอาออกไหมอะปุ๊
อยากเอาออกจะออกตรงไหนคะ
เนาะนี่เอามาวางไว้ข้างหน้าก่อนเนาะเพราะว่ากลัว กลัวมันโดนเนาะ
ไว้ตรงไหน
เนี่ยมาไว้ตรงนี้ก่อนเออขึ้นมาไว้ตรงหินก่อนก็ได้ เออกลัวมันกลัวมันโดนเนาะ สองคนไม่ได้เป็นด้วย เออ เรียเรียพื้นที่ เรีย อืมไอหมานี่
ตัดได้
อย่างเรียน
รอ สวัสดีค่ะ พี่แอนเคลียร์หลังบ้าน หลังร้านให้นะคะ เราก็ต้องถอย ยาย สวัสดีนะคะ หนาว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 ต้องผิงแดด ต้องทำงานผิงแดดแล้วทุกคน เราต้องอยู่ไกลๆมันจะวิ่งใส่ นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปกวาด กดไลค์ให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ เคลียร์หลังร้านนะคะ เพราะร้านนี้แบบว่า แขกเนาะ เอฟ ซี นะคะ พี่น้อง YouTube นะคะ จะมารวมกันที่ร้านนี้นะคะ โอ้ ว้าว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  นี่เกลี้ยงเกาเลย นี่ ตัดไปเลย เออ ทักทายนะคะ ยามเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็ ออกมาก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ อากาศมันเย็นเนาะทุกคนมันก็ไม่อยากจะออกจากผ้าห่ม แถมเป็นวันหยุดด้วยนะคะ เป็นวันหยุดด้วย มิวก็หนาวห่มผ้าไปตาม แอนแอดมินเลยนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาจะไปเฝ้ากัน แอดมินก็มีอะไรก็ น้องหมิวก็ช่วยบ้าง บางทีก็เฝ้ากันเฉยๆ <laughs> เขาคุยกันรู้เรื่องนะคะ คุยกันรู้เรื่อง เขาก็อยู่ด้วยกันได้ ชอบแบบสไตล์เดียวกัน <coughs> อิหยังอ่ะ เออ สวัสดีนะคะ เห็นเมื่อเช้าดูไลฟ์ย่าบอกว่ากรุงเทพก็หนาว กรุงเทพก็มีอากาศหนาวเหมือนกันเหรอ ก็อยากพา เอฟ ซี ไปเดินดูโคม ที่ อ่าทำกันเมื่อวานเนาะ เอฟ ซี ท่านใดได้ดูคลิปหรือยัง เมื่อวานนี้ปุ๊ก็ ร้อย ร้อยโคมเนาะ ให้ไปที่บ้านพี่แอนพี่เสือเป็นคนมัดเนาะ แล้วก็พี่นิตยาก็ เข้าเริ่มเข้า อ่า <coughs> ก็เข้ามาช่วยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นทางการนะ พี่นิตยาก็ อ่า ว่างก็มา เพราะว่าเมื่อวานพี่นิดก็พาเนาะ อ่า ปริต้าคนใหม่นะคะ มา อ่า มาดูตัว มาดูงานนะคะ เป็นชาวบ้านสรศรีเนาะ ที่คุณเคยตรงตรงตรงทางขาวๆหน่อยหน่อยนึงเออนั่นแหละ โอเค อืมนะคะ เดี๋ยวกวาดกันนะทีนี้ พี่แอนตัดแล้วเราก็กวาด สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เคลียร์ เคลียร์ทำความสะอาดข้างร้าน โมเมนต์เสด็จพี่ค่อยแข็งจะดีหรอบอก
อืมไม่รู้เรื่องรู้สึกรู้สึก
ไม่ยอมตื่นเลยบอก
เออ ใช่มาก็ยังไม่ตื่น
แข็งจะดีเลยเนาะป่าน หนาวบอก หนาวกับมันจะลุก ค่อยจะใส่ค่อยจะใส่ถังนี่เหรอ
ถังขยะนะ
ยากไปเลย เป็นยังไงบ้าง เคลียร์ทำความสะอาดนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เคลียร์ข้างร้านทำความสะอาด เคลียร์ทำความสะอาดหน้าร้าน สวัสดีค่ะ จะกวาดนะคะเดี๋ยวไปเอา ไปเข็นรถก่อน อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ พยายามเคลียร์ เก็บรถ เก็บรถมอเตอร์ไซค์ลุงก่อน เก็บรถในตำนาน คันแรก ยางแบน สวัสดีนะคะ ไป พาไปเลาะ ดูดอกไม้ดูโคม คอมเมนต์เข้ามา ทักทายพูดคุยกันนะ ไปดูลาน ทำความสะอาด พา เอฟ ซี ไปดู นี่เด้นี่ สวัสดีค่ะ ฮะ พระคำพูอยู่ดอนเลอ มาเอาเลย ดาเล่นน้ำ <coughs> เออเล่นน้ำ
โพนนี้กับโพนนะ
อยู่ในโพนนี้กับโพนนั่น เก็บเอาเลย นี่นะคะ คอสมอสเนี่ย อ่า บอกว่าจะไม่สูง มันก็สูงอยู่นะ นี่ทุกคน นี่นะคะมันก็เริ่มจะสูงแล้ว ตรงนี้ป้าก็จะทำเป็น อ่าเขาเรียกว่า เป็นดอกไม้เนาะเป็นแบบว่าอ่า สวนดอกไม้เป็นสวนดอกไม้นะคะตรงนี้ แล้วก็ตรงที่เนี่ยที่ปูยืนเนาะ เนี่ย นะเป็นประตูระหว่างตรงนี้นะคะ ก็จะเอาโครงเต็นท์มา โครงเต็นท์มาสองเต็นท์ นะคะ แล้วก็จะมาร้อยประดับ เนาะร้อย ร้อยตุงร้อยตุงร้อยอะไร โมบายประดับเนาะตรงส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ เท่าเท่าที่ฟังตามไอเดียป้านะคะ ปีนี้ก็ต้องรอ ขอแรงชาวบ้านนะคะ มายกเต็นท์เพราะว่ามีแต่สว นะคะ มีแต่สวแล้วก็ยกไม่ไหวนะคะ ก็เลย อ่า ต้องขอแรง มายกแล้วเราก็ เดี๋ยวจะเป็นปุ๊กับพี่เสือแหละนะปีน เนาะเป็นร้อยอ่า ตุงเนาะหรือว่าโมบายเนาะเดี๋ยวต้องถามป้าอีกทีนะประดับตรงนี้นะคะ นี่ตรงส่วนเป็นส่วนดอกไม้นะคะ อืมก็ พา เอฟ ซี โอ้รถเข็นปูก็ไม่ได้เก็บ นะพา เอฟ ซี ไปดูนะคะ ที่เรา อ่าประดับเนาะ โคมเขาเรียกโคมเนาะเมื่อวาน อืมยังเหมือนมีมีอีกอันหนึ่งที่ยังที่ยังไม่ได้อันนี้ อื นี่นะคะ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างสวยไหม อันนี้น่าจะเอาไว้ให้ <laughs> ย่าอาชิหรือเปล่ากับแม่ดาหรือเปล่าเนี่ย พา เอฟ ซี เดินดูก่อน แล้วเราก็ไปเอาไม้กวาดมากวาด เก็บทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง นี่ก็ใบมงใบไม้ก็เริ่มพัดเริ่มปลิวมา นี่นะคะ พา เอฟ ซี เดินดูก่อน <coughs> ที่ทำเมื่อวาน อันนี้ก็ยังไม่ได้กวาด อืมแม่ดาก็เปิดน้ำ รดต้นโมกนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เออ ด้านนี้เนาะ ดูอย่างนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะนี่ พาเดินดูนะคะ ก็สวพากันทำเนาะ ตรงบ้างเอียงบ้างระดับสายตา <laughs> ไม้ไผ่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นระยะห่างที่ป้าได้ทำแบบไว้เนาะ ป้าได้ทำอ่าจุด mark ไว้นะคะ mark แบบไว้ นี่นะทุกคน เป็นยังไงบ้าง สามารถแบบว่าถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าป้าก็ยังได้ไม่ยังยังไม่ได้มาดูนะ ถ้าอาจจะมีเพิ่มเพราะว่าโคมยังเหลืออยู่เนาะ อาจจะมีเพิ่มนะคะนี่รอบๆ แล้วก็ปักอ่าโมบายแล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้แกะออกเปลี่ยนเมื่อวานนี้ก็รีบนะคะ เพราะว่าปุ๊บต้องไปรับเด็กอ่าตอนบ่ายสามนะคะก็ทำงานกินข้าวบ่าย กินข้าวกลางวันเป็นข้าวตอนบ่าย นี่เตรียมมาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน ตัวนี้ก็จะให้เป็นโทนสีขาวเลยเนาะอันนี้ก็ป้าไทยบ้านทำกับลองทำดูลุงเสือทำอ่าเป็นไม้กางเขนให้แล้วก็ลองปักดู ก็โอเคนะคะประดับมารอบๆนี่ถึงตรงนี้ นี่เลย ประดับรอบๆรอบๆรอบๆมา ต้องเก็บฟางเก็บอะไรแหละ เก็บพวกเศษไม้เศษอะไรนะนะดิเดี๋ยวเราก็ตามเก็บ เก็บเก็บเก็บทำไปด้วย เก็บไปด้วย โอ้ยหมอก หมอกลงดู ดูไผ่ นี่ปะจนมีละอองน้ำแหม นี่นะคะ เก็บกวาดโกย โอ้ยดูน้ำ อันนี้คือน้ำไม่ได้แช่เย็นนะ แต่ดูเย็นเย็นอ่ะ อากาศหนาวแค่ไหน บอด ขนาดเมืองไทยยังขนาดนี้ ต่างประเทศจะเป็นยังไงเนี่ย บอด นี่นะทุกคน <coughs> เดี๋ยว เอา เก็บก่อน เก็บก่อน เอารถไปเข็น เอารถเข็น เอารถเก็บก่อน ไม่ใช่แปดโมงแล้วหรอ แปดโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปูทำคลิปเนาะ ทำคลิปเคลียร์ความเรียบร้อยนะคะ ลานองค์ปู่ เตรียมประดับเพิ่มเติมนะคะ ก็ไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าปูก็ออกมาก็ เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ อากาศหนาวด้วยนะคะ ก็ไม่อยากออกจากผ้าห่ม <laughs> หมิวก็ไม่อยากลุกเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ อืม พนักงานคนใหม่ก็มาเริ่มงานแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไลฟ์นี้ก็ สวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ